ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อาโอเค
โอ้โฮ
โอ้ เขา ก็สรุปคือเขา เป้าหมายเขาคือโรงเรียนสื่อไหลเค่อนี่แหละ
อืมใช่โรงเรียน Slacker
ก็คือคนที่ ที่โดนสังฆราชส่งมา ก็ อ่า ดอกอะไรนะดอกเบญจมาศอะ
ใช่ ทีมเดียวกัน เออ
ใช่ ก็ทีมเดียวกันหมดเลยกับชุดดำทุกอย่าง
โอ้โฮ แล้วคนนี้ยังโหด รู้เลยว่าใครกินอะไรนั่นนี่
อืม คือเออ เก่งมากเลยคนเนี้ย แบบเพราะว่าคนละ คนละแบบ คนละระดับกับเด็ก ๆ เลยอะ คนที่จะล้มแกได้ก็คงมีแค่พ่อแหละ
รู้สึกทะแม่ง
เนาะ
ๆ นะ ถังซานยังบอกว่า เฮ้ย รู้ได้ไงอะ
อันไหน
พวกดอก อะไรเงี้ย อ้าว ทำไมเขารู้จัก
อื
ทั้งหมดเลย
ม
ไปมา อุ๊ย เขาเคยกินด้วยว่ะ
อืม
เออ มันก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย อะไรวะ ทำไมแบบพวกคนนี้เหมือนรู้เยอะอะ
เขาอยู่มาหลายปีไง
เนาะ
เขาก็อยู่มาตั้งแต่รุ่นพ่อตอนเป็นหนุ่มไงเขาก็เลย
เออ อยู่ตั้งแต่องค์สังฆราชคนเก่า
ใช่ เขาก็เลยอาจจะรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าเขาดูน้องเสี่ยวอู่ไม่ออกนะ เมื่อกี้เสี่ยวอู่ก็พูดอยู่ว่า
อา
อุ๊ย ทำไมเขาดูไม่ออก
เหมือนกับดอก
ดอกไม้บะบดบังไว้เหรอ
ดอกลิเดียวอนบงบังช่วย
อุ๊ยถ้ารู้นี่โดนแน่เลยอะ
โอ้โฮ แตกครับ
เอาแน่เลยอะ เอาเป็นแบบสัตว์
ใช่เพราะ
เขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบ
วงแหวนสุดท้ายอะ
วงแหวนอะ
เพราะที่พ่อแข็งแกร่งมาจนถึงวันนี้ก็เพราะแม่ด้วยนะอืม
ใช่ๆ
วงแหวนสุดท้ายเขาอะ โอ้
โอ้โฮ แต่แกเก่งจริง
<chuckles>
คือแบบปาอาวุธอะไรใส่
ใช่
แกก็เอาตัวที่เป็นดอกไม้อะไปรับได้หมดเลยป้องกันได้หมดเลยอะ
อืออืม ช่วงที่พี่ไต้กำลังจะวัดกับไอ้คนนั้นเนาะโอ้โฮ
อืม
แกเหมือนกับดอกไม้แกแผลงฤทธิ์อะ เพิ่มพลังให้แกอะ
อืม ๆ
มัน ไม่งั้นก็อาจจะมีแตกนะคนนั้นน่ะ
อืม
กันไว้พอดี สุดท้ายก็น่าจะฆ่าคนนั้นมั้งเขาว่าเนาะ ไอ้
อ๋อ ที่บอกว่าจะต้องมีฆ่าคนหนึ่ง
คนคนตายคนหนึ่งก็น่าคนนั้นน่ะปิดปาก
<chuckles>
<chuckles> เออ
ทำไมวะ ทำไมแกถึง ทุกคนที่มีดอกไม้แกถึงไว้ชีวิตวะ แบบจะดูแลอะไร
เหมือน เหมือนแกอยากทำอะไรหรือเปล่า
เออ หรือว่าอยากจะสร้างลูกศิษย์เยอะ ๆ แล้วก็
ใช่ เป็น หนึ่งเป็นสำนักตัวเองหรือเปล่าวะ
สำนัก อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้เขาพูดแปลก
เออ
ๆ พูดว่า แบบพูดกับพี่ไต้ไงว่า อนาคตอาจจะเก่งกว่าแกก็ได้ อะไรอย่างงี้
ใช่เจ้าอะในอนาคตเก่งกว่าข้าแน่นอน
เหมือนแกเหมือนแกจะ ใช่เหมือนจะปั้น อะไรอย่างงี้ เหมือนจะทำสำนักตัวเอง
เออ
แสดงว่าน่าจะขัดกับองค์สังฆราชแน่เลยงั้นน่ะ
ใช่ อาจจะอยู่ด้วยกันเฉยๆแต่
เป็นหนอนบ่อนไส้แน่เลยอะอนาคต
แต่ไม่ได้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร
ลูกศิษย์
เป็นแบบจริงจังแบบ
อาจจะมีผลประโยชน์อะไรร่วมกันอยู่แต่ว่าก็ใน
อืม
ในใจลึก ๆ อะ ก็อาจจะอยากจะมีสำนักที่เป็นยิ่งใหญ่คล้าย
ใช่
ๆ แบบองค์สังฆราช อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันจะต้องมีแบบเนี้ย
อาจ อาจจะมีอุดมการณ์อันเดียวกันแต่ความฝันที่จะมีสำนักก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เขาอยากมีเหมือนกันเออ
อืม กำลังแบบปลุกปั้นกำลังหาลูกศิษย์อยู่
ใช่ โอ้โฮ ช่วงนี้เหมือนกับพวกพระเอกกำลัง พวก เขาเรียกว่าอะไร ไอ้พวกดอกไม้เซียนเนี่ยกำลังเริ่มแผลงฤทธิ์แต่ละคนแล้วนะ
อา อากำลังเริ่ม
พี่ไต้ก็เริ่มมาแล้ว
ใช่ ๆ
ของเสี่ยวอูก็แผลงไปแล้ว
อา
อืม โอ้โฮ
โหดอยู่นะดอกไม้ของตุ
อืม
ตูกูป๋ออะ
เออ แล้วพระเอก แล้วตูกูป๋อไม่กินทั้งหมดเลยวะ
กินไม่ได้ มันไม่ได้เข้ากับร่างกายทุกคนไง
<chuckles> เออว่ะเออว่ะ มันต้องเข้าเนาะ
มันจะแล้ว เออ มันจะแล้วแต่เหมือนธาตุของแต่ละคนจะเหมาะกับดอกอะไร
เออมันต้อง
อะไรเงี้ย
ใช่ๆ ๆ
แล้วแกก็ไม่รู้จักด้วย เหมือนกับมันมี
เออ ๆ
มันมีอยู่ในสวนแกตั้งนาน แต่แกไม่รู้ว่ามันใช้ประโยชน์ยังไง
ใช่ มีแต่พระเอก
ใช่พระเอก
ที่มาจากอีกโลกหนึ่งอะรู้
ก็เป็นเด็ดมาเสียเต็มกระบุงเลย
เออ แล้วคิดดูอะ แล้วคนนั้นรู้ได้ไง หรือว่าเป็น
อีกโลกหนึ่งด้วยเหรอ?
เอ๊ เออ พวกนั้นน่ะ
เหมือนกับค
ไอ้พวกแปลก ๆ อะ
เหมือนเขาอยู่ เหมือนเขาก็ อ้าว พระเอกที่มาจากโล อีกโลกหนึ่ง ก็คือชาติที่แล้วไม่ใช่เหรอ?
ใช่
เออ แล้วคนนี้จะมาเป็นชาติที่แล้วเหมือนกันเหรอ?
เผื่อเป็นแบบใช้อะไร
อ๋อ
วิชาอะไรสักอย่างมาเหมือนกันงี้นะ
ข้ามมิติอย่างงี้เหรอ?
ใช่ เหมือนแบบมาก่อนพระเอกงี้น่ะ
อา
เออ ทำไมรู้วะเนาะ โคตรงง เพราะไม่ค่อยมีคนรู้ ไม่มีคนรู้เลย เพิ่งเห็นมีคนรู้นี่แหละ
เรื่อง ม ดอกไม้เซียนน่ะเหรอ
ใช่
อืม อาจารย์ใหญ่รู้ไหม?
อาจารย์ใหญ่ยังไม่รู้เลยมั้ง
อาจารย์ใหญ่รู้อยู่นี่ว่าแต่ละดอกเป็นอะไรอะ
เหรอ
เออ เหมือนแกพุเคยพูดตอนที่
ไม่แน่ใจ
ตอนที่น้อง ๆ ได้ดอกไม้มาหรือเปล่า ที่น้อง ที่เหมือนแกเคยพูดอยู่นะว่าดอกไม้ เรื่องดอกไม้อะ
อา
เหมือนแกก็รู้อยู่นะ มันมีในงานวิจัยเปล่า?
เหรอ ไม่แน่ใจนะจำไม่ได้แล้ว
เออ
แต่ที่แน่
แต่
ๆมีถังซานแหละรู้ลึกกว่าทุกคนอื่น
อืม แต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เพราะว่าแกเป็นไอ้นี่หรือเปล่า แกเลยรู้เรื่องของดอกไม้ เกี่ยวไหม
เออ
เป็น แกเป็นเบญจมาศไงคือเออเป็นพรหมยุทธ์เกี่ยวกับด้านดอกไม้ไง
พรหมยุทธ์อืม
ด้านพืชพันธุ์ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพืชพันธุ์แหละมั้ง
อืม อืม อาจจะใช่ เพราะอาจจะแบบว่า อา มันอาจจะเรียกหากันเนาะ
ใช่ๆ
โดนดอกไม้เซียน อะไรเงี้ย
เออ ก็เป็นไปได้
เออ อาจจะใช่ในมุมนั้นก็ได้
อืม